สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเอ่อ
น้ำแดง
น้ำแดงกับกับนม เขาเอิ้นว่าน้ำอิหยังก่อนนี่
ฮะ
เขาเอิ้นว่าน้ำหยัง
นมนมเย็นครับ
นมเย็นนะครับผมมื้อนี้น้องซอบสิมาเฮ็ดนมเย็นให้พี่น้องเบิ่งนะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับผมว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับที่เฮาเคยบางคนก็ไปซื้อกินว่าเอาน้ำนมเย็นแหน่นมชมพูแหน่ว่าซั่นว่าน้องซอบก็เลยว่าเฮ็ดง่ายๆนึงครับเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าขั้นตอนแรกเฮ็ดหยังแหน่ใส่แค่สองอย่างแม่นบ่
ครับ
อ่าเฮาใส่แค่นี้ก็เป็นนมเย็นได้นะครับผมเป็นนมสีชมพูได้ครับ
น้ำแดงมีอยู่ส่ำนี้นะครับ
อ่าใส่น้ำแดงเพราะว่าเฮ็ดกินหลายมื้อแล้วสิเบิดแล้วครับ
อืม
อ่าขั้นตอนแรกใส่น้ำแดงลงไปก่อนครับ มักหวานหน่อยก็ใส่หน่อยมักหวานหลายก็ใส่หลายแม่นบ่
แม่นครับ
อ่าลงไป
เดี๋ยวคันมันยังบ่เข้มข้นเดี๋ยวผมเพิ่มอีกครับ
ต้องซิมเบิ่งพร้อมแม่นบ่
แม่นให้พ่อชิม
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นนมนะครับ นมรสจืดเนาะ
ครับ
อ่าเป็นนมรสจืดนะครับ นี่ครับ นี่ครับมาเบิ่งแล้วครับเฮ็ดกินเองง่ายๆนะครับผม นี่ เริ่มสิเป็นนมชมพู เป็นนมเย็นบ้านเฮาล่ะครับเอิ้นเนาะ
ครับ
นี่นะครับ มาดูนะครับ ใส่ไปเลยกล่องหนึ่งครับเออคันมีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งดูดกินได้เลยนะครับผมคือจั่งเราไปซื้อกินนำร้านค้านั่นแหละยี่สิบสามสิบบาทนะครับผมเออเราก็แค่ซื้อนมมากล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำแดงก็ซื้อมาขวดหนึ่งใช้ได้หลายเทื่อครับ โอ้นี่ครับเริ่มเป็นสีชมพูแล้วครับ แล้วเราก็
คนเด้อครับ
เอาช้อนมาคน นี่
ชิมเบิ่งก่อน
เออ สีมังกรเป็นไง
อีกนิดนึง
อีกหนึ่งบ่หวานปานใดแม่นบ่
แม่น
อ่าบ่หวานก็ใส่อีกครับ
ว่ามันได้กินแต่นมครับ
แม่นบ่อ่าใส่ไปให้มันเข้มข้นนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดกินกันสองคนนะครับผม
อุ้ย
นี่นะครับ คนเออส่ำนี้ก็เป็นนมเย็นได้แล้วครับ นมเย็นนมชมพูนะครับผมให้เราเฮ็ดกินกัน แก้เมื่อยกระหายน้ำกินได้แล้วครับหวานชื่นใจนะขอซิมหน่อยเด้อขอซิมหน่อยเด้อแซ่บบ่
กล่อง คันบ่แซ่บเดี๋ยวค่อยเติมอันนี้อีก
อืม
แซ่บบ่
รสชาติใช้ได้เลยครับผมแซ่บกว่าซื้ออีกเด้เนี่ยแซ่บกว่าซื้อร้านอีกเด้เนี่ยโอ้สุดยอดเอาอีกแก้วหนึ่งเอาอีกแก้วหนึ่งเออนี่ครับทำง่ายๆนะครับทำกินเองที่บ้านนะครับเขามีน้ำแข็งใส่บ่เนี่ย
มีอยู่ถึง
น้ำแข็งก็มีบ่โอ้นี่ครับ เพียงแค่ซื้อนมนะครับ เอาเป็นนมจืดมันบ่
ครับ
เพียงแค่ซื้อนมกล่องมานะครับ อยากกินหลายก็ซื้อมาหลายอยากกินน้อยก็ซื้อมากล่องเดียว นี่ครับเอานมใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ อืมคนให้มันเข้ากัน อยากอยากได้หวานก็เติมน้ำแดงลงไปอีกครับนี่ครับน้ำแดง
ซิมเบิ่งดูครับ
เออ คันบ่อยากได้หวานก็เอาน้อยๆเอาคือบ่ซิม
ฮะ
คือบ่ซิมแก้วนี่
อ้าว
ซิมมึงตัวแซ่บบ่
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกแล้วอ้าวใส่ครับบ่หวานครับ อืมใส่ไปอีก โอเค เอาใส่นี่อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยอันนี้หวานไป มันก็จะได้ซ้ำกัน โอเค
คน
นี่ครับแล้วก็คนคนคนนะครับแล้ว
เรือดูอีก
นี่ครับน้ำแดงสามารถให้กินได้อีกประมาณเทื่อสองเทื่อนะครับแก้วสองแก้วเลยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับอ่านมเย็นสูตรน้องสอบครับเอาชนเฮา โอเคครับ
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งก่อน อย่ารีบ
เออน้ำแข็งบ่เอามาเอามา นี่ครับ
ได้แล้วครับ
ขันอยากขันอยากกินเย็นเย็นแน่ก็ใส่น้ำแข็งครับเข้าไปเลย น้ำแข็งนี่ครับ ตุ้ม โอ้โห
น้ำแข็งแตกเลย
เออนี่ครับก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะครับ นี่ครับ อืมก็จะเหมือนตามที่เราไปซื้อ น้ำร้านค้านะครับพี่น้องครับนี่ครับ อ่ะเรียบร้อยสนมานี่ฮอดเวลาสนแล้ว ตุ้มโอเค
อืม
แซ่บครับพี่น้อง เอาไปทำกินกันนะครับ